สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะจะมาเล่านิทานเรื่อง แจ็คผู้ฆ่ายักษ์ค่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ยังมีเด็กผู้ชายมีนิสัยเกียจคร้านนะคะ ชื่อแจ็ค เขาอาศัยอยู่กับแม่ พวกเขายากจนยิ่งนัก ไม่มีเงิน ไม่มีอะไรกินเลย พวกเราไม่มีทางเลือก นอกจากขายแม่วัว แม่ผู้ยากจนของแจ็คพูด พามันไปขายที่ตลาด เราขายได้ ให้ได้ราคาที่ดีที่สุดเท่าที่จะขายได้นะ แจ็คเดินทาง ไม่นานเขาก็ได้พบชายชราคนหนึ่ง กำลังจะไปไหนหรือพ่อหนุ่ม ชายชราถาม ผมกำลังจะพาแม่วัวไปขายที่ตลาดครับ แจ็คตอบ ถ้าพวกเราไม่ขายแม่วัว พวกเราจะต้องอดตาย ชายชราจึงขอซื้อวัวทันที คุณจะจ่ายเงินให้เราเท่าไหร่ล่ะ แจ็คถาม ฉันจะให้เมล็ดถั่วพวกนี้แก่เธอ ชายชราพูด ถั่วเหรอ คุณเห็นผมเป็นคนยังไงเนี่ย ผมไม่ใช่เด็กโง่นะ ชายชราอธิบายให้แจ็คฟังว่า ถั่วเหล่านี้เป็นถั่ววิเศษ แจ็คคิดว่าแม่เขาจะต้องดีใจแน่นอน จึงเอาเมล็ดถั่วมาและส่งวัวให้ชายชราไป แต่แม่ของแจ็คไม่ได้ดีใจเลย โอ๊ยเจ้าลูกโง่ เธอตะโกน พวกเรามีชีวิตอยู่ไม่ได้กับแค่ถั่วกำมือหนึ่งหรอกนะ พูดเสร็จแม่ของแจ็คก็หยิบถั่วแล้วก็เขวี้ยงออกไปนอกหน้าต่าง และให้แจ็คเข้านอน เช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อแจ็คตื่นนอน ห้องนอนของเขาดูมืดกว่าปกติ เขามองออกไปนอกหน้าต่าง แทบจะไม่เชื่อสายตาตัวเอง เมื่อเขาเห็นต้นถั่วยักษ์ที่เจริญเติบโตจากเม็ดถั่ววิเศษ ต้นถั่วเลื้อยขึ้นไปบนฟ้าทะลุก้อนเมฆ แจ็คอยากจะรู้ว่าข้างบนสุดนั้นมีอะไร เขาเริ่มปีนต้นถั่วยักษ์ขึ้นไปทีละนิดทีละนิด มันเป็นงานที่ลำบาก แต่แจ็คก็ไม่หยุดและไม่มองลงข้างล่าง แจ็คปีนทะลุก้อนเมฆแล้วก็ปีนขึ้นไปอีก ผ่านเวลาไปนานมาก ก่อนที่แจ็คจะปีนถึงยอด แจ็คพบว่าเขาอยู่ในเมืองประหลาด มีทางอยู่เบื้องหน้า แล้วเขาก็ไปตามทางนั้น ไปได้สักพักหนึ่ง เขาก็มาถึงปราสาทหลังมหึมาหลังหนึ่ง แจ็คเคาะประตู มีเสียงผู้หญิงคนหนึ่งตอบ แจ็คขออาหารและที่พักกับนาง หญิงคนนั้นเตือนว่ามันอันตรายที่จะอยู่ที่นี่นะ ปราสาทหลังเนี้ยเป็นของยักษ์ มันน่ะจะจับเด็กผู้ชายกินเป็นอาหาร แต่แจ็คเดินทางต่อไปไม่ไหวแล้ว ผู้หญิงคนนั้นจึงพาเขาเข้ามาข้างในและเอาอาหารมาเลี้ยง แจ็คเพิ่งจะกินอาหารเสร็จ เมื่อเขาและผู้หญิงคนนั้นได้ยินเสียงฝีเท้าสนั่นหวั่นไหว ยักษ์กำลังมา ผู้หญิงคนนั้นพูด และให้แจ็คซ่อนอยู่ในตู้ ยักษ์เข้ามาในห้องและทำจมูกฟุดฟิต ฉันได้กลิ่นเลือดมนุษย์ชาวอังกฤษ เขามีชีวิตอยู่หรือตายแล้ว ฉันจะบดกระดูกเขาแล้วเอามาทำขนมปัง คุณเข้าใจผิดแล้ว ผู้หญิงคนนั้นกล่าว ไม่มีใครอยู่ที่นี่นอกจากฉันกับคุณ แจ็คที่หลบอยู่ ตัวสั่นด้วยความกลัว เขามองออกมาจากที่ซ่อนในขณะที่ยักษ์นั่งลงและกินอาหารค่ำ เอาแม่ไก่มาให้ข้า เจ้ายักษ์คำรามหลังกินอาหารเสร็จ และผู้หญิงคนนั้นก็เอาแม่ไก่ตัวอ้วนมาวางไว้ตรงหน้ายักษ์ ออกไข่เดี๋ยวนี้ ยักษ์คำราม แจ็คที่มองอยู่ข้างนอกก็ต้องประหลาดใจที่เห็นแม่ไก่ออกไข่เป็นทองคำมาฟองหนึ่ง เมื่อยักษ์หลับ แจ็คก็ค่อยๆย่องออกจากที่ซ่อน อุ้มแม่ไก่แล้ววิ่งกลับมาที่ต้นถั่วอย่างเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เมื่อแจ็คแสดงให้แม่ดูว่าแม่ไก่สามารถออกไข่เป็นทองคำได้ แม่ก็ปลาบปลื้มยิ่งนัก พวกเราจะไม่ต้องอดอยากอีกต่อไปแล้ว แต่แจ็คก็ยังอยากผจญภัยอีก เขากลับไปที่ต้นถั่วและปีนขึ้นไปบนปราสาท เขาปลอมตัวไป หญิงผู้นั้นจึงอนุญาตให้เขาเข้าไปข้างในอีกครั้ง ครั้งนี้แจ็คได้ยินเสียงฝีเท้ายักษ์ใกล้เข้ามา และหญิงผู้นั้นก็ให้แจ็คซ่อนตัวขณะที่ยักษ์กำลังกินอาหาร เอาพิณข้ามา เจ้ายักษ์คำรามเมื่อกินเสร็จ หญิงคนนั้นนำพิณทองคำมาให้ และพิณก็ร้องเพลงขับกล่อมยักษ์จนหลับไป แจ็คคลานออกจากที่ซ่อนและฉวยพิณวิ่งหนีไป แต่เมื่อเขาวิ่ง พิณก็ส่งเสียงจนยักษ์ตื่น แจ็ควิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต เขาปีนต้นถั่วลงมา ยักษ์ก็ตามมา แม่ครับ หยิบขวานให้ครับ ให้แจ็คที แจ็คตะโกน เมื่อเขาอยู่บนพื้นดินแล้ว แจ็คก็ใช้ขวานฟันต้นถั่วทิ้ง ต้นถั่วล้มฟาดไปกับดิน เจ้ายักษ์ก็ตกลงมาจากต้นถั่วตายสนิท แจ็คและแม่ของเขาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขและร่ำรวยนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา